ครับสวัสดีครับสวัสดีเข้าสู่ช่องหนุ่มเมืองชลคนอีสานอีกแล้วครับพี่น้องพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มเมืองชลก็พาเข้ามาในครัวอีกเหมือนเดิมครับ ถ้าเข้ามาในครัวเมื่อไรล่ะเป็นเรื่องเลยทุกที่เลยครับ เข้าในครัวมานี่เป็นเรื่องเลยพี่น้อง หนุ่มเมืองชลกะกำลังข้างหม้อข้าวอยู่ครับกำลังนึ่งข้าวอยู่ สิเฮ็ดหยังกินเนาะมื้อนี้เนาะครับ เขาก็กำลังขึ้นครับเนาะ กำลังสิก กะ วันนี้ก็จะจัดเมนู พื้นบ้านเฮานี่ล่ะง่ายๆคือเก่านี่ล่ะครับ บ่เรื่องมากเนาะครับเนาะพี่น้อง มีหยังแหน่เบิ่งเบิ่งก่อน เหลือหยังในตู้เย็น จัดมา <laughs> เหลือหมึกแตงหน่อยหน่วยหนึ่งครับ <laughs> แตงก็สิมาตำนี่ล่ะ พริกเนาะ เผ็ดๆเบิ่ง ตำแซ่บๆเผ็ดๆเบิ่งนี่เนาะจักจานนี่เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ใส่หยังนอเนี่ยเนาะมาแนวใส่ก่อน เกลือเทศนี่บ่ ฮะ เทศก็มีหน่วยหนึ่งบ่ใส่หลายหรอกครับ ใส่หลายเปลือง <laughs> ใส่กับบ่กิน <laughs> สิมีส้มปลา เหลือแต่หลายมื้อนะครับซื้อมาแต่ตลาดส้มปลาตัด เนาะ อ่ะเอาไปกินครับจักหน่อย ส่วน ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นปลาทูเนาะครับเนาะ อ่ะอันนี้นมปลาทูปลาทู นมมังชนก็ได้เอาเข้าห้องอบเรียบร้อยครับนะครับกำลังอบอยู่ครับ เนาะใส่ตู้อบไว้ก่อนจะข้าว อันนี้ไข่คือสิบ่กินหรอกมื้อนี้มื้อนี้บ่กินไข่ กินปลาทู <laughs> กินปลาทู ครับ อันนี้ก็สิเป็น บรรยากาศ ช่วงกำลังรอเนาะครับเนาะ กำลังรอ ข้าวสุกหนุ่มชนก็สิมา จัดการ แตงครับจัดการแตง ซ้ำข้าวสุกเนาะครับเนาะ มาเลยมาเลย ล้างน้ำจักหน่อยก่อนครับ โอ้ อะไรกันนี่ อะไรกันนี่โอ้ย อ่ะ ครับ เดี๋ยวน้องชนก็จะมาสับแตงเยอะๆเยอะๆนะครับเนาะ แตง ผมบ่ปอกเปลือกนะครับมัน เวลาเขาตำเนี่ยมันเหลวมันบ่แซ่บครับ คือตำแตงมัน บ่ได้รสชาตินั่นแหละผมชอบ กิน สีเขียวเนาะครับเนาะ แตงมันต้องกินเขียวๆมันนี่ล่ะ มันก็สิเสีย โปรตีน <laughs> โปรตีนมันอยู่ที่เปลือกมันนี่ได้ครับแตง ผักใบเขียวเรียวสะอาดนี่แหละ <laughs> ตามรั้วพาดที่ยังเพิ่นว่า ผมก็ลืมเลยล่ะ ก่อนเจ้าของเป็นคนเขียนก็ ก็ลืมเลย เดี๋ยวสิไป รวบรวมมาใหม่อยู่ เขียนก่อนไว้แต่ข้าวสมัยวัยรุ่น ครับ สามปีสามสิบปีที่แล้ว <laughs> พอได้ พอได้ตัวเจ้าของอยู่ครับตะกี้ก็ได้ พอได้ตัวเจ้าของว่าเจ้าของ มี อิหยังก่อเพิ่นว่า เป็นปาดอยู่ครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้เป็นเปิด <laughs> อ่ะ วันนี้พาพี่น้องมาเข้าครัว กินตำแตงกันนี่ละ ได้โอกาสอีกแล้วพี่น้องเอ้ย กินข้าวกับตำแตง สิบ่หัวมันขมบ่บ่ขมครับ มา ลงมือเลยได้ครับ พอดีเขาสู้กับโยกด้วย อาหารจานด่วนเนาะครับเนาะ <laughs> ทำง่ายๆ กินง่ายๆ โอ้เม็ดใหญ่แท้พริกครับ พริกเม็ดใหญ่นี่ใส่สองเม็ดเนาะครับเนาะ ใส่สองเม็ดก็พอเดี๋ยวเผ็ดกินบ่ได้ตำแตงนี่ เพราะว่าตำแตงเพิ่นบ่มักเผ็ดเนาะครับเนาะ โอ้แตงหน่อยๆนึงก็ใส่สามเม็ดแล้วครับเอาออกก่อน แตงหน่อยเดียวนึงเผ็ดเด้ เผ็ดมันกินบ่ได้เลยพี่น้อง ทิมซื่อๆเด้มันกินบ่ได้ เก็บเสียงก่อนครับเก็บเสียงก่อน ก่อนอื่นเฮาก็เก็บเสียงพี่น้อง เดี๋ยว คนนอนสิได้ยิน <laughs> มึงส่วน ผ้ามาขโมยเห็ดยังกินครับขโมย เขาขั่ว ฮ่าฮ่า ถ้า ทำเสียงดัง คนนอนสิได้ยิน <laughs> เอา ใส่ลงไป ส่วนผสม มีอะไรบ้าง ขาดบ่ได้ครับแป้งนัวครับ เนาะ หนุ่มมุงชนที่ใส่หลายแน่นะครับ ใส่หน่อยมันบ่นัวครับ <laughs> ใส่หน่อยมันบ่แซ่บพี่น้อง ใส่หลายแน่ได้แป้งนัว จะบ่ค่อยได้ตัดผมเนาะครับเนาะ อ่ะน้ำปลานี่ก็อย่าใส่หลายครับน้ำปลานี่ มันสิเค็ม เฮ้ยบ่แม่นน้ำปลาน้ำปลาร้าน้ำปลาร้า น้ำปลาร้า ใส่หยังอีกพี่น้อง อ๋อ อันนี้ก็เป็นตามสไตล์หนุ่มเมืองชลเด้อครับเด้อ ห้ามลอกเลียนแบบเด้อครับเด้อ ลอกเลียนแบบบ่ได้ได้ เดี๋ยวคุณ จะกินไม่อิ่ม <laughs> นี่ครับผมจะใส่หอมแดง มันบ่มีต้นหอม แต่ว่าผมใส่หอมแดงใส่จักสองหัวนี่ล่ะ ใส่จักสองเงียงนี่ล่ะเพิ่นเอิ้นเงียงนี่ล่ะบ้านผมตามภาษา คนบ่จืก เงียงเพิ่นว่า หอมแดงสองเงียงกระเทียมสองเงียง ภาษาอุบล <laughs> บ่าวอุบล คนนี้เป็นคนใจหล่อเนาะครับเนาะ คนหัวใจหล่อเด้ <laughs> เอาพี่น้อง บอกไว้สันดาพี่น้องเอ้ยย่องก็แต่เจ้าของ บ่มีพี่ บ่มีพี่น้องผู้ใดมาย่องก็ได้ย่องตัวเอง ถ้าควายขี้มันไม่เงงหางให้ตัวเองแล้วใครจะมาเงงให้มันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ควายขี้ก็เงงหางให้ตัวเอง ผมก็บอกไว้สันดาพี่น้องเอ้ยสุภาษิตโบราณ เอาจั่ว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 จังหน่อยเนาะ จั่วจังหน่อย ก็ให้มัน ใส่ลงไปเลยครับ แตง ครบแล้วย่างเนาะใส่แล้วเนาะแป้งนัวก็ใส่ไปแล้ว ข้าจะเบาเรื่องเบิดแล้ว ตำแตงนี่จะไป ยั่วเฮิงเลยครับ ยั่วเฮิงมนดีๆเลย เอาแค่พอ มันเข้าน้ำเข้าเนื้อก็พอครับพี่น้อง โอ้ยสี่โมงคือไปเผ็ดเนี่ย อืม โอ้ยสามเม็ดหนึ่งพี่น้องเอ้ย คือเผ็ดคักแท้ เผ็ดแท้เผ็ดบา เผ็ดบางบัวบัญญาบัญญังเลย กินเบิดบ่เนาะบาดนี้เนาะผู้เดียวหนึง อ่ะพี่น้องเนาะ โอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล่องไม้ก่อน เอาครับ สามสองหนึ่งจังหวะนี้ต้องมาครับจวด แน่ สวยปุยรวย หน้าตาใส่ไข่บ่ครับ อันนี้ก็ที่เก็บเขา ตู้เย็นต่อเนาะครับเนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็นนมจีนแต่เมื่อก่อนเนี่ยเนาะครับเนาะ ผม เฮ็ดกินโบเบิร์ด สองเขื่อได้ครับกินยังบ่ทันเบิดอยู่ มื้อนี้ละรอบบ่ายเดี๋ยวจะจัดมันอีกอยู่ เดี๋ยวหนุ่มส่วนขออนุญาตใส่เข่าหรือว่า ตักเข่าเซกองก่อนครับ มาครับพี่น้องมาใส่เข่ากันเฮา มาใส่เข้ากันไหม ครับเข่าก็หนึ่งมาแล้วเรียบร้อย กลับมาเรียบร้อยแล้วเนาะครับซิกเซิร์กมาเบิดได้ เอาก็สิมาใส่เข่าตักเข่าใส่หัวเลย เพราะว่าเขา บ้านหนึ่งอยู่บ้านเฮามัน มีผ้าโตกครับนี่บ่มีครับ ก็เลยใส่ จัดการในหมวยเลยเนาะครับเนาะ ในหมวยในหวดนี่แหละ หนึ่งหมวยมันก็หนึ่งง่ายอยู่ครับมันไข่กูหวดอยู่ โอ้เหียซ้ำ เอาเรื่องธรรมดาเนาะครับเนาะ โครงการคนใบ จับเข่าใบเข่าขั้นบ่เหีย เพิ่นว่ามันจะเป็นผีปอบเพิ่นว่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นพาว่า เนาะครับเนาะมันต้องเหียบาง เหียก็ยิบใส่คือเก่าหั่นล่ะ หนุ่มเมืองชลก็เฮ็ดไปซะนะครับพี่น้องเอ้ยอ่ะ ขอเก็บม้วนให้ไว้ก่อนจะข้าวเนาะครับเนาะ ไปเอาไปต่อกัน ที่โต๊ะทำงาน ไปนั่งกินข้าวกัน ครับ เสร็จเรียบร้อยครับดูดิหน้าตา หน้าตาตำแตง อันนั้นก็จะเป็นส้มปลานะครับเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นปลาทูย่างหรือว่าปลาทูอบหม้อผมอบมาเรียบร้อยสุกแล้ว เราก็จะไปกินข้าวกันเลยพี่น้องไปพี่น้อง ไปกันเลย สวัสดีอีกครั้งครับสวัสดีอีกครั้งพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันครับ กินข้าว กินข้าวกับตำแตงครับเนาะตำแตง ปิ้งปลาทู ส้มส้มปลาครับบ่ทันได้แกะเดี๋ยวลองเบิ่ง ผมซื้อมาจากตลาดบ่อยากแซ่บคือส้มมาจากทางบ้านเฮาหรอกครับ คันสั่งซื้อมาจากทางบ้านเฮานะมันจะแซ่บครับมันจะอร่อยเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็หนุ่มเมืองชลมา กินข้าวให้พี่น้องเบิ่งอีกแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ยกินข้าวแยมกันมาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกัน ส้มซื้อตลาดมัน ผมซิมบางเดี๋ยวมันรสชาติบ่อยากปานใดเนาะครับเนาะ คันมาแต่บ้านเฮามันจะไข่อยู่มันส้มปลาตัดแบบนะส้มปลาตะเพียนนะครับ มันจะตัดเป็นตอนเป็นตอนจังซี่นะครับแบบว่าเพิ่น คั่นใส่หม้อใส่โหลไว้ มันก็รสชาติมันก็บ่อยากได้ปานใดดอกครับสู้ทางบ้านเฮาบ่ได้ เขาอยากผสมแป้งมั้ง บ่อยากแซ่บปานใดดอกครับ แต่ว่ามันได้ซื้อมาแล้ว มาพี่น้องมากินนำกันมา มาเด้อครับบ่ได้บ่ได้กินข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงพอดีนะครับ แต่ว่าสำหรับหนุ่มชนก็ ข้าววาย ครับ ตำแตงพอดีมือเผ็ดเนี่ยเผ็ดสามเม็ด บ้านนี้ใส่สี่เม็ดเนาะครับเนาะ ใส่สามเม็ดกับเผ็ดแหละตำแตงมันบ่มัก ใส่พริกหลาย ครับ <coughs> พอดี จะเป็นบ่ายเนาะบ่แสบเป็นจังไดพี่น้อง <laughs> เกือบสี่โมงแดงเนี่ยกินข้าวแล้วพอดีไปหับนักเรียน ส่วนมากเขาเสา ทางหนุ่มเมืองชลสิกินจังซี่ครับกินเด้อครับเพราะว่าเอ้ยกินเด้อเพราะว่ากินค่ำ ตื่นสาย ตื่นแต่สิบโมงเช้าแล้วกว่าจะเฮ็ดหยังมาทำการทำงานเก็บการเก็บงานตามที่แล้ว กินบ่เบิดอีกนะคือเก่านะพี่น้องเอ้ย กินผู้เดียวนึง จะมาบ่เฮ็ดหลาย ไม่หวานเพิ่นออกไปธุระ เพิ่นออกไปธุระข้างนอกเพิ่นก็เลยว่า เจ้ากินโลดเด้อว่าซั่น เดี๋ยวข้อยสิไปกินข้าวนอกบ้านนะว่า ผมก็ได้บ้า คือว่าแนวนั้นว้าวนะ <laughs> จัดก็น่าก็ได้ว่านะ ได้หลายโอกาสจัดตัวเนาะครับเนาะ แม่ไม่อยู่หนูร่าเริง <laughs> บอกว่าสนับพี่น้องเอ้ย หนุ่มเมืองชลเป็นคนร่าเริง ไปหาตัวแต่พี่น้อง หาหยอกบ้านนั้นบ้านนี้อยู่เนาะครับเนาะ <laughs> เป็นเรื่องธรรมดาแหละครับเอ้ามันต้อง มีร่าเริงมีเด่นนำเนาะครับเนาะบ่แม่นว่าเฮา สิเต่งตึงอยู่ตลอดโอ้โอ้ยฮ้อนอยู่เด้ครับ เอาเฮาก็สายเนาะ ติดมือติ ผมลืมปิดหม้อบ่ดังปุบปับปุบปับอยู่ ปั่นบ่ไหลเขามันฮ้อน กินข้าวเหนียวนี่มันเป็นตะเบิงเลยครับจักติดใสต่อติดใสเลยครับ คือฮอดบ้านเฮาเด้ ปิ้งปลาเข็งเนาะครับเนาะตอนนี้เนาะโอ้ยปลา ฝนกำลังตกหน้าบ้านเฮาครับ ปลากำลังลงดี ได้ยินข่าวว่าฝนทางอุบลกำลังตกจ้ะ ปลาลงดีลงตอนเนาะครับเนาะ กระสวนได้ครับ คิดฮอดแต่สมัย อยู่บ้าน สมัยเฮ็ดนาอยู่ เอา เอากล้วยไปจูงเลี้ยงคันไถนานะครับ ฝนตกดินก็เอาเบ็ด เอาเบ็ดไปใส่น้ำเสียบไปน้ำเรื่อย ไปจูงกล้วยเลี้ยงน้ำคันไถนาไปน้ำเรื่อยนะครับสมัยจะกินเนาะ ได้ไปแป๊บหนึ่งเขาจูงกล้วยไปแป๊บหนึ่งเสียงปลาติดเบ็ดดังตุบจับตุบจับอยู่ กลับมาเอาครับ ม่วนเลยครับเนี่ย ข้าวอยู่หวานเนาะ แต่ไปปลาย่ามเนี่ยเรื่องเก่าเรื่องทิพย์ เขาประดับดิน โอ้ยเนาะ เมื่อคืนนี้เขาจะห่อยายห่อเขากัน <laughs> หนุ่มชน บ่ได้ไปเบิ่งยายห่อเขาน้องเขาเจ้าคืนเขาเจ้ายายห่อเขาแม่นแล้วเว้ย ได้ยังใส่ห่อเขาแน่เนาะเมื่อคืนพี่น้องเลย ปิ้งปูปิ้งปลา มันเผาปลากี ใส่ให้ พี่บ้านพี่เอ้ยพี่เรือนพี่ให้พี่หน้าเนาะใส่ให้ พ่อปู่ย่าตายาย พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ผู้ล่วงลับไป ใส่มันเผาปลาจี มีเบิดแล้วเนาะข้าวเหลืองข้าวแดง โอ้ ข้าวติดมือแท้ครับ บ่แม่นคนดูได้ข้าวติดมือนี่ <laughs> ข้าวมันเหนียว เพิ่นว่า ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่าข้าวติดมือเพิ่นว่าคนดูเพิ่นว่าหืม หนุ่มชนนอน ตื่นสวยกูเหมือ ยังเขาติดมือนะครับเนาะ <laughs> เนื่นนอนตื่นสิบโมงเช้านอนตื่นเที่ยงกูเหมือ เขาติดมือบางทีผลมันปั่นบ่ได้เลยครับโอ้ สิได้ให้แล้วเนี่ย <laughs> โจกบ่ได้เลยครับ มันมีข้าวเย็นอยู่น้อยหนึ่งครับ นุ่มส่วนเอาใส่ ติดมือ เบาเดือง ท้องใดท้องหน้าเนาะครับขึ้นหอดดีเลยครับ สมัยตะกี้ ยังมือแรงกูจะใส่ไปกบ หนุ่มคนหนุ่มมุงชนมักเป็นคนมักใส่เบ็ดกบครับสมัยตะกี้ใส่เบ็ดกบได้ครับ น้ำมาแรงเลี้ยงกล้วยมากครับไปขุด ใส่เดือนเนาะ ขุดใส่เดือนมากก็ไปใส่เบ็ดกบ ยามตอนกลางวันก็เอากล้วยไปเลี้ยงในคันเทนาก็ ใส่เบ็ดปลา ใส่เทิงปลาเค็งปลาคอปลาดุกเอามาปิ้งมากีกินยามกลางเว้นเนาะครับเนาะ มีบักฮวงบักแตงบักถั่ว ก็มาตำ กินธรรมชาติบ้านเฮาครับตะกี้ บ่ได้เขา บ่ค่อยได้ไปตลาดดอกครับ คันอยู่ไร่อยู่นาผมบ่ค่อยได้ไปตลาดดอก กินของอยู่ไร่อยู่นาเฮาก็พอแล้ว บ่อึดเลยครับแนวกิน เฮาปลูกไว้นิดเดียวเฮาก็กินบ่บ่บ่ทันแล้ว บักถั่วข้างเดียวก็กินจนฮอดเกี่ยวข้าวพู้นครับ ปลูกบักถั่วข้างเดียวก็กินจนเกี่ยวข้าวแล้ว ลำนาแล้วนี่ก็ปลูกแหละพากันปลูกแล้วก็มีใหญ่ ถั่วเดือนเดียวนี่มันก็ได้เก็บหมากครับ ถั่วแตง ใหญ่เราสิปลูก มีใหญ่เราสิปลูกไว้สองสองช่วง ช่วงแรกนั่นช่วงไถนาหดเนาะครับเนาะ ช่วงเดือนหกนะยามลงนาใหม่ๆนะ มันสิไปขุดข้างตะกร้า คันแท้ข้างตะกร้าปั๊บโลด พาปลูกถั่วปลูกแตงเลยกี้ เอาไปกินลำนาแล้ววะ พอดี <laughs> พอดีกาพอถอน มักแตงก็พอกินครับยามไปถอนกาก็กินมักแตงไปนำกัดมักถั่วไปนำ <laughs> แก้ปวดแอว หอดครับคุณหอดไม่ใหญ่ คือหอดคุ้มเก่าคุ้มหลัง <laughs> บ่เบิดดอกพี่น้องเลยอิ่มเลย
โทรมาคือบ่รับ
โทรศัพท์อยู่
เจ้าคือจั่งอยู่กับคน
ครับสำหรับคลิปนี้กับหนุ่มเมืองชลก็ ขอจบไปเท่านี้นะครับ กินบ่เบิดดอกอิ่มแล้ว ขอบคุณทุกซับทุกไหลด้วยครับเด้อ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยครับเด้อ ขอบ๊ายบายด้วยครับเด้อบ๊ายบาย กิน